The return.
รัฐบาลกำหนดให้โครงการอพป.แห่งชาติเป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาและป้องกันตนเอง ในระดับหมู่บ้านโดยเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมรวมกำลังกันต่อต้านภัยคุกคามและปัญหาด้านความมั่นคง เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับประเทศและกำหนดให้กอ.รมน.เป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดน โครงการอพป.แห่งชาติถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2518 โดยมีพระราชบัญญัติหมู่บ้านอาสาพัฒนา พุทธศักราช 2518 เป็นกฎหมายรองรับ ให้โครงการอพป.เป็นโครงการระดับชาติและถือเป็นโครงการเร่งด่วนสูงสุด ต่อมาได้ยกเลิกพระราชบัญญัติหมู่บ้านอาสาพุทธศักราช 2518 และได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารพุทธศักราช 2522 แทน และมีผลบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบัน จากความสำคัญดังกล่าว กอ.รมน.จังหวัดสกลนคร ภายใต้การนำของนายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร นายธวัช สิริวัฒนานุกูล ปลัดจังหวัดสกลนคร นายวิมลสุรเสน ป้องกันจังหวัดสกลนคร จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. สร้างและส่งเสริมการจัดระบบการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในหมู่บ้าน โดยจัดตั้งคณะกรรมการกลางบริหารหมู่บ้านอพป. 2. พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยพัฒนาด้านการศึกษา สังคม จิตวิทยา และการสาธารณสุขในหมู่บ้าน 3. จัดตั้งกองกำลังประชาชน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ.สร้างเครือข่ายในการแจ้งเตือนภัย เพื่อป้องกันประเทศตามยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จ ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของชุมชน 4. พัฒนายกระดับความเป็นอยู่ของราษฎรในหมู่บ้านให้สูงขึ้น โดยการพัฒนาอาชีพหลักและส่งเสริมอาชีพรอง หรืออาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้แก่ราษฎร 5. ประชาชนร่วมใจกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และมรดกทางวัฒนธรรม 6. ปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่ราษฎรในการดูแลรักษาและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ โดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธาร และสนับสนุนโครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าตามพระราชดำริ 7. ฝึกอบรมประชาชนในหมู่บ้านให้มีศักยภาพ มีจิตสำนึกรักถิ่นฐาน เห็นประโยชน์ของชาติและส่วนรวมเป็นที่ตั้ง โดยสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ร่วมกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป้าหมายของการจัดอบรมโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ดำเนินการฝึกอบรมประชาชนด้วยการฝึกอบรมทบทวนและจัดตั้งหมู่บ้านอพป.เพื่อให้สามารถพัฒนาและป้องกันตนเอง และยังสามารถสนับสนุนการป้องกันประเทศในบริเวณพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ตอนใน โดยการเสริมสร้างชุมชนให้มีศักยภาพและประชาชนมีจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมในการพัฒนา การป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงและสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านชุมชน เสริมสร้างชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง มีความรู้ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในหมู่บ้าน พัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความรู้ในการประกอบอาชีพ มีรายได้ภายในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น การดำเนินการในปี 2557 จะทำการฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอพป.จำนวน 1 หมู่บ้าน และฝึกทบทวน หมู่บ้านอพป.จำนวน 3 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น 4 หมู่บ้าน ดำเนินการโดยกอ.รมน.จังหวัดสกลนคร จัดชุดครูฝึกและวิทยากรจำนวน 15 คน จากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ ทหาร ตำรวจภูธร ตำรวจตชด. ข้าราชการพลเรือนจากกระทรวงต่างๆ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในจังหวัดสกลนคร โดยใช้เวลาในการฝึกอบรมหมู่บ้านละ 9 วัน ผู้เข้ารับการฝึกอบรมหมู่บ้านละ 60 คน สถานที่ฝึกอบรมภายในหมู่บ้านเป้าหมายที่กอ.รมน.จังหวัดได้พิจารณาวางแผนไว้แล้วในพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร ซึ่งคณะครูฝึกและวิทยากรของกอ.รมน.จังหวัดสกลนครประกอบไปด้วย 1. นายวินิตไตรโยธีหัวหน้าชุด 2. ร้อยตำรวจตรีประมวลศิลป์อยู่ศรีมาลักษณ์รองหัวหน้าชุด 3. นายณรงค์เห็นหลอด 4. นายวีระฤทธิมนตรี 5. นายประยงหรสิทธิ์ 6. นายสุขสันติวิเวก 7. นายปัณวิทย์จำปามูล 8. นายรวินเดชราช 9. ร้อยตำรวจตรีเศรษฐวุฒิชูปัญญา 10. ร้อยตำรวจตรีสัญญาจ๋าพิมาย 11. ร้อยตำรวจตรีสุพลโพอ่อน 12. ดาบตำรวจสุรศักดิ์มอนขาม 13. ดาบตำรวจสนิทนุบาล 14. ดาบตำรวจชัยพิชิตรุนศรี 15. จ่าสิบเอกพานุพงษ์แสนไมตรี โดยมีการแบ่งการฝึกอบรมโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองจำนวน 4 รุ่นดังนี้ รุ่นที่ 1 บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งเป็นการฝึกทบทวนหมู่บ้านอพป.และในการฝึกอบรมรุ่นนี้ได้มีคณะตรวจเยี่ยมจากกอ.รมน.ส่วนกลาง และกอ.รมน.จากกองทัพภาคที่ 2 มาตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมด้วยนำความยินดีมาสู่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม คณะครูฝึกและชาวบ้านห้วยยางทุกคนเป็นอย่างยิ่ง รุ่นที่ 2 บ้านค้อน้อย ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 8 มีนาคม 2557 ซึ่งเป็นการฝึกทบทวนหมู่บ้านอพป.
รุ่นที่ 3 บ้านเหล่าใหญ่ ตำบลวัฒนา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 มีนาคม 2557 ซึ่งเป็นการฝึกทบทวนหมู่บ้าน อพป.รุ่นที่ 4 บ้านโพนบก ตำบลกกปาซิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งเป็นการฝึกจัดตั้งหมู่บ้าน อพป.แนวทางการปฏิบัติของกอ.รมน.จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติงานและการดำเนินการตามโครงการอพป.แห่งชาติ มีแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดน นโยบายของรัฐบาล ภารกิจ และผลสัมฤทธิ์ที่ต้องการ โดยการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านเป้าหมาย ฝึกทบทวนหมู่บ้านเดิมที่จัดตั้งแล้ว ด้วยการดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านอพป.ของกอ.รมน.จังหวัด ตลอดจนกระบวนการต่างๆ ตามโครงการอพป.แห่งชาติ ภารกิจสำคัญประการหนึ่งของการดำเนินงานโครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง นั่นคือ การเสริมสร้างความมั่นคงของหมู่บ้านในด้านเศรษฐกิจ สังคม การปกครอง และการป้องกันตนเอง ตามสภาพของการรวมตัวกันของราษฎรในหมู่บ้าน ซึ่งสามารถที่จะต่อต้านภัยคุกคาม ความมั่นคงทุกรูปแบบ และแก้ไขปัญหาของตนเองได้ รูปแบบการอบรมเป็นการบรรยายพิเศษว่าด้วยปัญหาภัยคุกคามรูปแบบใหม่ หน้าที่ของคณะกรรมการกลาง วิถีชีวิตชุมชนกับการกู้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติศาสตร์กษัตริย์ และการมีส่วนร่วมของราษฎรในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมตัดสินใจ และร่วมตรวจสอบ นำพาให้เกิดความกินดี อยู่ดี มีสุข บรรลุเป้าหมาย ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง และสิ่งแวดล้อมยั่งยืน อย่างเป็นรูปธรรมตลอดไป
ครับต้องใกล้ขอขอบคุณด้านหัวหน้าชุดนะครับท่านผู้การท่าน
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมือง